จากอียิปต์โบราณสู่กาลเวลาที่โลกไร้พรมแดน ลุ่มน้ำไนล์ยังคงเล่าขานถึงตำนานของพวกเขา เหล่าผู้พิทักษ์แห่งแดนไอยคุปต์ที่ไม่เคยหลับใหล และเฝ้ามองระวังภัยในเงามืด Medjay ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเราขอรบกวนทุกท่านให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะนอกจากการสนับสนุนหลักผ่านการซื้อเกม Ubisoft แล้ว การกดติดตามช่องทางการของเราไม่ว่าจะบน YouTube Facebook และ Instagram คือการส่งเสียงอันมีค่าของท่านในฐานะเกมเมอร์ชาวไทยโดยตรง และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงครับ ก่อนอื่น เราต้องมาทำความรู้จักตัวตนชนชาติดั้งเดิมของ Medjay ก่อนครับ ในบันทึกต่างๆช่วงอียิปต์โบราณนั้นได้มีการกล่าวถึง Medjay เอาไว้แล้วโดยคำนี้หมายถึงผู้ที่มาจากเมจาเขตแดนในดูเบียอยู่ทางตอนใต้ของลุ่มน้ำไนล์ ซึ่งในช่วงอาณาจักรโบราณนั้น Medjay ยังไม่มีบทบาทในฐานะผู้รักษาสันติราษฎร์มากนักเพราะชนกลุ่มต่างๆในอียิปต์ยังไม่ได้รวมศูนย์กันอย่างเต็มที่แต่ละเขตแต่ละชนชั้นก็จะมีวิธีการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง ต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคกลางของอาณาจักรอียิปต์เริ่มมีการรวมศูนย์มากขึ้นนั่นหมายความว่าชนชั้นปกครองจากส่วนกลางจะต้องทำหน้าที่รับผิดชอบอาณาเขตกว้างไกลกว่าเดิมตรงจุดนี้แหละครับที่พวกเขาต้องการกลุ่มคนที่ทำหน้าที่คล้ายตำรวจคอยออกลาดตระเวนดูแลความเรียบร้อยของสถานที่ต่างๆตั้งแต่ตลาดยันวิหารไปจนถึงเขตแดนทะเลทรายอันห่างไกล แล้วจะมีใครเหมาะสมไปมากกว่าเหล่า Medjay อีก นั่นก็เพราะความสามารถด้านการรบพุ่งของ Medjay นั้นนับว่าเป็นเบอร์ต้นๆของแดนไอยคุปต์ อย่างที่บอกครับว่า Medjay เป็นคนที่มาจากดินแดนนูเบีย และคำว่านูเบียนั้นมีอีกชื่อว่าทาเซติหมายถึงดินแดนแห่งคันศร ใช่แล้วครับชื่อนี้บอกความเป็น Medjay ได้ดีเลยว่าพวกเขาชำนาญเรื่องอะไรเป็นพิเศษ แถมยังพ่วงด้วยความสามารถชั้นเลิศในการใช้อาวุธระยะประชิดด้วย Medjay จึงถือว่าไม่ใช่ตำรวจธรรมดาแต่มีตำแหน่งทางสังคมที่ค่อนข้างสูงเข้าใกล้กองกำลังพิเศษในยุคปัจจุบันก็ไม่น่าเกินเลย และเป็นกระดูกสันหลังของการบังคับใช้กฎหมายในอียิปต์ด้วยครับ นอกจากพวกเขาจะมีทักษะการต่อสู้ที่จำเป็นแล้วพวกเขายังฝึกสุนัขแม้กระทั่งลิงมาเป็นคู่หูคอยช่วยงานด้วยในส่วนสุนัขเราคงไม่สงสัยแต่สำหรับลิงนั้นเราไม่รู้แน่ชัดว่าหน้าที่หลักๆของพวกมันคือใช้ทำอะไรกันแน่รู้ว่าแค่บางครั้งพวกมันก็ดุเอาเรื่องเหมือนกัน Medjay ยังคงมีบทบาทในช่วงอาณาจักรใหม่ของอียิปต์ที่มีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นมากมาย หนึ่งในนั้นคือการขยายอาณาเขตปกครองของอียิปต์ไปอย่างกว้างไกลสุดสายตา และนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการเรียกผู้ปกครองของอียิปต์ว่าฟาโรห์ ในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่นี้ การใช้กองทัพหรือกองกำลังบังคับใช้กฎหมาย ยิ่งเป็นเรื่องจำเป็นขึ้นไปอีก Medjay ระดับสูงจะได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกบอดี้การ์ดของฟาโรห์ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาได้รับความไว้วางใจและเคารพสูงมาก แม้กระทั่งเมื่อฟาโรห์จากโลกนี้ไปแล้ว Medjay ก็ยังมีหน้าที่คอยปกป้องสุสานมัมมี่ของฟาโรห์ด้วย ตอนช่วงที่พีคที่สุดของ Medjay นั้น พวกเขาได้กลายเป็นองค์กรที่อยู่ชั้นบนของพีระมิดทางสังคม คำว่า Medjay จากแต่เดิมที่หมายถึงกลุ่มชาติพันธุ์จากนูเบีย เริ่มเปลี่ยนความหมายไป เพราะมีชาวอียิปต์หรือชาติพันธุ์อื่นๆ อยากเข้ามาทำงานในองค์กร Medjay มากขึ้นเรื่อยๆ Medjay จึงไม่ได้หมายถึงเพียงกลุ่มชาติพันธุ์จากดินแดนแห่งคันศรอีกแล้ว แต่คือองค์กรที่รวมคนหลากชาติพันธุ์ที่มีความสามารถในงานนี้เอาไว้ด้วยกัน Medjay นับเป็นสุดยอดนักรบตัวแทนของความกล้าหาญเกียรติยศ และรักษาหน้าที่ ถ้าให้เปรียบเทียบก็มีความคล้ายคลึงกับอัศวินในยุคกลาง หรือซามูไรของญี่ปุ่น พวกเขายังมีขนบการสืบทอดที่คล้ายกันอีกต่างหาก นั่นคือ Medjay มักจะสอนลูกชายให้เป็นผู้สืบทอดหน้าที่นี้ต่อไป ตระกูลหลายตระกูลของอียิปต์ในช่วงนั้น ก็จะทำหน้าที่นี้แบบส่งผ่านรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆ เหมือนที่บาเยกเองก็พยายามจะสอนลูกชายเขาให้เข้าถึงวิถีแห่ง Medjay นั่นแหละครับ มีสูงสุดก็ต้องมีร่วงโรย ในช่วงราชวงศ์ทอเลมีที่สืบเชื้อสายมาจากชาวมาซิโดเนีย เหล่า Medjay ก็เริ่มเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ซึ่งเรื่องราวของบาเยกก็เกิดขึ้นช่วงสมัยของคลีโอพัตราที่ 7 ราชินีองค์สุดท้ายของราชวงศ์โทเลมี และการมาถึงของอิทธิพลจากจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่ นำทัพโดยยอดขุนพลจูเลียสซีซ่า ซึ่งช่วงนั้นเหล่า Medjay ก็ลดจำนวนลงมากแล้ว เราอาจจะไม่รู้จักชื่อที่แท้จริงของ Medjay คนสุดท้ายในประวัติศาสตร์ แต่คุณสามารถออกเดินทางไปทั่วอียิปต์กับบาเยกได้แล้ววันนี้ ใน Assassin's Creed Origins พร้อม boost frame rate แบบ 60 fps สำหรับคอนโซลรุ่น Next Gen และมาค้นหาคำตอบกันครับว่า หากชะตากรรมจะให้ Medjay จบที่รุ่นเขา แล้วบาเยกจะเลือกเดินเส้นทางไหนต่อไป และสำหรับสาวกแห่งภาคีมือสังหาร อย่าลืมติดตามสัปดาห์แห่งกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ 15 ปี Assassin's Creed นับแต่นี้ไป พบกับการประกวดรายสัปดาห์ คอนเทนต์เบื้องหลัง กิจกรรมชุมชนและอีกมากมายได้จนถึงเดือนกันยายนนี้ เตรียม Hidden Blade ให้พร้อมกับเซอร์ไพรส์ที่รอคุณอยู่ในเงามืด อีกไม่นานเกินรอครับ สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำวิดีโอเล่าเกี่ยวกับเรื่องจริงอะไร ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกม Ubisoft สามารถเสนอเรื่องของคุณมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเสียงตอบรับมีมากพอ เราสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์แบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีกแน่นอน แล้วอย่าลืมกดติดตาม Channel Ubisoft Thailand บน YouTube Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ